สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ เป็นคลิปที่สี่คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับในการอบรมครั้งนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ อาจารย์ศักดิ์ชัยกับอาจารย์ ชันชัยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้คลิปนี้นะครับจะเป็นการ สร้างนะครับ Google Form นะครับขึ้นมา แล้วก็จะนำ Google Form นะครับขึ้นมาใส่ใน Google Site นะครับอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ผมได้สร้างเอาไว้เรียบร้อยนะครับ การสร้าง Google Form นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาลองสร้าง Google Form สัก หนึ่งฟอร์มนะครับ ก็ให้อาจารย์เข้ามาที่ Google Drive นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วก็ให้มาคลิกที่ Drive ของฉันนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกที่ Google Form นะครับ เพื่อจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ เช่นเวลาอาจารย์ต้องการจะจัดเก็บข้อมูล เช็คข้อมูล เช็คชื่อนักเรียนเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างได้นะครับ คลิกที่แบบฟอร์มเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ฟอร์มเปล่าขึ้นมานะครับ แล้วผมตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อฟอร์มนี้ว่า เช็คชื่อออนไลน์นะครับ เช็คชื่อออนไลน์ อ้าวเป็นภาษาอังกฤษซะงั้น เช็คชื่อออนไลน์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ระบุนะครับ สมมุตินะครับ ชื่ออาสกุลนะครับ กำหนดเป็น ย่อหน้าเพื่อเรียนกรอกชื่อสกุลนะครับ แล้วก็กำหนดความจำเป็นไหมนะครับ ถ้าไม่กำหนดก็คือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้ากำหนดก็ จำเป็นต้องใส่นะครับ ชื่อสกุลห้องเรียน นะครับ ห้องเรียนนะครับ สาขา นะครับ ห้องเรียนกำหนดให้เป็นเหมือนกันนะครับ ส่วน Google Form เนี่ยนะครับ ก็หากมีข้อสงสัยก็ สอบถามได้นะครับอ่ะเมื่อผมเสร็จแล้วนะครับ ก็กำหนดเป็น ตามหัวข้อก็ให้นักเรียนกรอกชื่อนะครับ ห้องเรียนสาขา ครับ สาขาวิชา สาขาวิชา วิชานะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับ ฟอร์มขึ้นมาเป็นเช็คชื่อ ออนไลน์ ครับ อาจารย์ก็ไปเอาไปประยุกต์ใส่กับงานของอาจารย์ได้เลยนะครับ เช็คชื่อออนไลน์นะครับเสร็จแล้วก็คลิก นะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ส่วนจะออกแบบอะไรก็ สามารถที่จะไป ออกแบบได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ให้อาจารย์ กลับมาดูนะครับ ในส่วนของ การแทรกนะครับ ก็ให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ สลับนะครับ มาที่ Google Site ของเรานะครับ เมื่อกี้น่าจะเกี่ยวกับการวิชาการใช่ไหมก็มาคลิกที่งานวิชาการนะครับ งานวิชาการ อาจจะเกี่ยวกับพวกงานสอนใช่ไหมครับ ก็มาคลิกที่แก้ไขเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์อย่าลืมมาที่แก้ไขหน้าเว็บ ครับ คลิกแก้ไขหน้าเว็บ แล้วก็เมื่อกี้เราสร้างเอาไว้สร้างฟอร์มเอาไว้ก็ให้มาคลิกที่ นะครับ แทรก แล้วก็ Google Drive นะครับ เมื่อกี้เป็นฟอร์มก็เลือก แบบฟอร์ม นะครับ เราตั้งว่าเช็คชื่อออนไลน์เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็คลิกเลือก นะครับกำหนดขนาดนะครับเอาสัก ห้าร้อยนะครับคูณห้าร้อย ก็เวลานั้นก็ให้นักเรียนเข้ามา พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับ มาพิมพ์ชื่อตัวเองทำการเช็คชื่อตัวเองนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่ไปอาจารย์กำหนดได้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มา คลิกที่คุณสมบัติแล้วก็มาปรับเปลี่ยนได้ ถ้ามันกว้างหรือว่ามันสูงเกินไปนะครับ สามร้อยคูณสามร้อย สมมตินะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ ก็จะได้ขนาดนี้ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการบันทึก นะครับทดสอบดูนะครับ หลังจากนั้นเวลานักเรียนเข้ามาเช็คชื่อก็จะมากรอกข้อมูลชื่อ สกุลห้องเรียนสาขาใช่ไหมครับนักเรียนก็จะคลิกส่ง นะครับ ลองคลิกส่งเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมา ขึ้นที่ Google Drive ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้อาจารย์มาคลิกที่ การตอบกลับนะครับ คลิกที่การตอบกลับ นะครับ โดยให้มันแสดงขึ้นที่ชีตนะครับ คลิกที่การตอบกลับ คลิกที่ชีตแล้วก็สร้าง นะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีคำตอบที่ส่งมานะครับ ยังไม่มีคำตอบที่ส่งมา เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับ นักเรียนยังไม่กรอกข้อมูลเข้ามานะครับ ผมจะลองทดสอบกรอกข้อมูล ครับ เข้ามาเสร็จแล้วคลิกที่ส่งครับ ดูนะครับว่าข้อมูลของเรานะ จะมาไหมนะครับ รีเฟรชอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลแล้ว ข้อมูลที่เรากรอกเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนที่กรอกก็จะโชว์ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะบอกวันที่นักเรียนเข้าเรียน วันที่แล้วก็เวลา ชื่อห้องสาขานะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมานะครับหากเกิดว่าอาจารย์อยากให้นักเรียนทราบว่าตัวเองเข้าเรียนหรือไม่นะครับ ก็ให้ทำการแทรกชีตตัวนี้นะครับ มาลงที่ Google Site ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็มาคลิกที่แก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้บันทึกแล้ว คลิกที่แก้ไขนะครับ ผมเอาไว้ต่อกันเลยนะครับ ไว้ต่อกันเลยนักเรียนจะได้ตรวจสอบพร้อมกัน ขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับ ให้อาจารย์คลิกที่แทรกนะครับ แล้วก็เลือกที่ Drive นะครับ เมื่อกี้เป็นงานเป็น Excel ใช่ไหมครับ ตอนนี้จะเป็น Excel นะครับ อาจจะเป็น Excel นะครับ จะเป็นไฟล์ จะเป็นไฟล์เช็คชื่อออนไลน์ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์นี้ ผมจะเอาไฟล์นี้มาขึ้นบน Google Site นะครับ อาจารย์ก็คลิกที่ Drive มันอยู่ใน Drive ก็คลิกที่ Drive นะครับ มาเลือกที่ Spreadsheet คลิกมาเสร็จแล้วก็คลิกเช็คชื่อออนไลน์ แล้วก็เลือกครับ อ่า แล้วความกว้างความสูงเท่าไหร่ก็กำหนดครับ มันมีแค่สี่คอลัมน์นะกำหนดสัก สามร้อย ก็ได้ครับ แล้วก็ให้ดูเป็นอะไรครับ ให้ดูเป็นรายการหรือว่าเป็น Spreadsheet นะครับ คลิกก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ทำการบันทึก แล้วก็บันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชื่อที่นักเรียนลงชื่อเข้าเรียนนะครับ ด้านบนนะครับ มันก็จะมาโชว์อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นรายละเอียด ก็มาคลิกที่แก้ไขนะครับ คลิกที่แก้ไข เสร็จแล้วก็คลิกนะครับ คลิก แล้วก็คุณสมบัติ ความสูง ห้าร้อย ความกว้างสัก แปดร้อย แล้วกันนะครับ เต็มหน้าไปเลย แล้วก็บันทึกครับ โอเคนะครับ มันก็จะแสดงชื่อนะครับ ชื่อของเราขึ้นมานะครับ ในหน้านี้เราไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขได้นะครับ ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็น user อาจารย์เนี่ยที่อาจารย์สร้างเอง อาจารย์สามารถที่จะคลิกนะครับ ด้านล่างนะครับ เพื่อกลับมาที่ Google Site ของเราได้นะครับ เราก็มาทำการแก้ไขนะครับ แก้ไขได้ หากเกิดเป็นนักเรียนเนี่ยจะไม่สามารถที่จะคลิกเข้ามาแก้ไขได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งคนนะครับ ชื่อศักดิ์ชัยแล้วกันนะครับ โอเคศักดิ์ชัย ธุระพระถ้ามันขึ้นดอกจันแบบนี้แสดงว่าอาจารย์กำหนดเงื่อนไขไว้ให้ว่าต้องกรอกข้อมูลนะครับต้องกรอกข้อมูลคลิกส่งครับคลิกส่งปุ๊บนะครับมันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้ทันทีนะครับโชว์ทันทีนะครับ refresh ปึ๊บดูก่อนนะครับเห็นไหมครับชื่อเราก็จะมาโผล่ตรงนี้ทันทีนะครับเห็นไหมครับทำง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราได้สร้างนะครับแบบฟอร์มให้อาจารย์เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้ไปจะ